เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านยอดไม้ในยามค่ำคืน ราวกับเสียงกระซิบของใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ต้นไม้ใหญ่ ไหวเอนอย่างไร้ทิศทาง แม้ไม่มีพายุ ไม่มีฝน มีเพียงลมพัด ถาหญิงสาววัย30ต้นๆ ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน บ้านนั้นเป็นบ้านไม้สักหลังเก่า ที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ในอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เธอกลับมาด้วยเหตุผลบางอย่าง หลังจากหายไปเกือบ20 ปี ที่แม้แต่ตัวเธอ ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ว่าจะอยู่ได้หรือไม่ แม่หยิบยังอยู่ไหมคะ เธอร้องถามผ่านรั้วบ้านเก่า ที่ขึ้นตะไคร่สีเขียว สายตากวาดไปทั่วบริเวณ ไม่มีเสียงตอบรับจากแม่หยิบ เธอล้วงกุญแจจากกระเป๋าผ้า และไขกุญแจเข้าไป บ้านหลังนี้เคยเป็นของย่าทวด แต่ถูกทิ้งร้างไป หลังเหตุการณ์ประหลาดเมื่อ20 กว่าปีมาแล้ว ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเลย และคนที่เคยอยู่ก็ทยอยหายตายจากไป ทิ้งไว้แต่ความเก่าแก่ บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นอับและฝุ่นหนา ถากวาดตาดูรอบๆ ก่อนจะหยุดนิ่งที่ห้องหนึ่ง ห้องของแม่หยิบ ประตูไม้นั้นปิดสนิท แต่ลมกลับลอดเข้ามาได้ทางช่องเล็กๆ ส่งกลิ่นหอมจางๆ ของดอกจำปี ทั้งที่ไม่มีต้นจำปีอยู่ใกล้ๆเลย ทันใดนั้นเอง เสียงกุกกักเบาๆ ก็ดังขึ้นจากชั้นบน ตามมาด้วยเสียงฝีเท้า ลากเบาๆ คล้ายใครเดินอยู่ข้างบน ทั้งๆที่เธออยู่เพียงลำพังคนเดียว ใครอยู่ข้างบนน่ะ ถาเอ่ยเสียงสั่นๆ เสียงนั้นเงียบลง ทิ้งไว้เพียงสายลมที่พัดผ่าน เหมือนลมพายุที่กระโชกแรงเป็นระยะระยะ และมีเงามืดที่บันไดไม้ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ เงาเลือนลาง มองเห็นเป็นหญิงสาว ผมยาว สวมผ้าซิ่นโบราณ ได้สบตากับถาอย่างน่ากลัว หญิงสาวผมยาวในชุดผ้าซิ่นเก่าๆยืนอยู่นิ่งตรงหัวบันได ถารู้สึกใจสั่น มือสั่น ใจเต้นแรง หญิงสาวนั้นยังยืนอยู่ไม่ขยับ และไม่พูดอะไร ไม่มีเสียงแม้แต่ลมหายใจ ราวกับเป็นภาพวาด ถาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ใจเธอยังเต้นระรัวอยู่ เธอพูดออกมาอย่างเสียงดังว่าใครอยู่ตรงนั้น เงานั้นไม่ตอบ แต่จู่ๆลมก็พัดวูดเข้ามาทางหน้าต่าง ประตูไม้ทั้งหลังสั่นไหว พร้อมเสียงบางเบาแทรกมากับสายลม เสียงนั้นพูดว่ากลับมาแล้วหรือลูก เสียงนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน อบอุ่นอย่างประหลาด ทั้งที่ควรจะน่ากลัว เงาหญิงสาวได้จางหายไปช้าๆ ราวกับละอองหมอก ถารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน แต่ก็ไม่พบสิ่งใดนอกจากฝุ่นและใยแมงมุม ห้องแต่ละห้องเหมือนหยุดเวลาไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ประตูห้องหนึ่งได้แง้มออกมาเองอย่างแผ่วเบา ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง สาดลงบนกล่องไม้โบราณที่ตั้งอยู่กลางห้อง เธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปและเปิดกล่องด้วยความระมัดระวัง ปรากฏว่าข้างในมีเพียงเสื้อผ้าสตรีเก่าๆ ผ้าแพร ผ้าซิ่น และมีจดหมายฉบับหนึ่ง ตัวอักษรซีดจางตามกาลเวลา เธอจึงอ่านได้ความว่าถึงลูกถา หากวันหนึ่งเจ้ากลับมาบ้านหลังนี้ จงระวังสิ่งที่อยู่ใต้ต้นโพเก่า เพราะวิญญาณมีมากมาย อาจจะหลงทางมาหาเธอได้ เพราะเจ้าคือผู้สืบสายเลือดที่จะต้องสืบทายาทต่อไป ถาขมวดคิ้ว จดหมายนี้จำได้ว่าเป็นลายมือของแม่ ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนที่เกิดลมพายุใหญ่เมื่อ 20 กว่าปีก่อน เธอจำได้ดี เพราะคืนนั้นลมแรงมาก ต้นโพหน้าบ้านโอนเอ็น แม้จะต้นใหญ่ เสียงคนกรีดร้องดังมาจากใต้ต้นโพ และหลังจากนั้นแม่ก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ในวันรุ่งขึ้น ถาได้เดินตรงไปยังต้นโพใหญ่ ลำต้นแผ่กว้าง รากชอนชัยลงดินลึก มันสูงใหญ่กว่าสมัยเธอยังเด็กมาก และมีผ้าสามสีพันรอบลำต้น เธอได้ก้มลงสำรวจบริเวณรากไม้ เศษผ้า บางส่วนโผล่พ้นจากดิน ราวกับมีอะไรฝังอยู่ข้างใต้ มือของเธอสั่นมาก ขณะที่ค่อยๆขุดดินเบาๆใต้ต้นโพ ปรากฏว่าเห็นเศษกระดูกบางส่วน เหมือนเป็นกระดูกของคน และทันใดนั้นเอง ลมได้พัดโหมขึ้นมาอย่างรุนแรง จนถาล้มลง และมีเสียงกระซิบมาชัดเจนมาก ว่าอย่าอย่าปลุกมันขึ้นมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงแม่แน่นอน แต่มันคือเสียงหลายเสียง ซ้อนกันอยู่ ก้องอยู่ในหัวของเธอ ถาเงยหน้าขึ้น เธอตกใจมาก พอเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดโบราณ ยืนอยู่ตรงหน้า คราวนี้เธอเห็นชัดมาก หน้าตาของหญิงสาวคล้ายกับรูปภาพถ่ายในบ้าน เป็นหญิงสาวที่อยู่ในภาพถ่าย ถ่ายร่วมกับย่าทวด ที่เป็นเลือดเนื้อของตระกูลนี้ หญิงสาวได้พูดว่า เราคือผู้เฝ้าอยู่ที่รากต้นโพนี้มาตลอด แต่กำลังจะตื่นขึ้นมาใหม่ ถาอึ้งพูดไม่ออก หญิงสาวนั้นเดินเข้าใกล้ถาแล้วยื่นมือมาวางบนหน้าผากของถา ทันใดนั้นเอง ภาพหลอนๆก็พรั่งพรูเข้ามา จนถาร้องกรีดเสียงดัง มันเป็นภาพของผู้หญิงหลายคนในชุดขาว ถูกบูชายัญใต้ต้นโพ พิธีกรรมแปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยเสียงลม เสียงร้องไห้ และเสียงสวดมนต์โบราณที่เธอฟังไม่ออก ถาสะดุ้ง ร่างเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ลมนั้นได้พัดเข้ามาไม่หยุด มันไม่ใช่เป็นลมธรรมดา มันคือลมที่พาวิญญาณโบราณที่เคยถูกเรียกขึ้นมา ในการทำพิธี เพื่อให้เกิดอำนาจและโชคลาภของบรรพบุรุษ แต่วิญญาณนั้นก็ไม่เคยกลับไปอีกเลย มันยังวนเวียนอยู่กับต้นโพ และรอคอยลูกหลานที่จะมารับสืบทอดต่อไป เพื่อให้มันได้กลับคืนมาอยู่ในโลกมนุษย์ ในส่วนหญิงสาวในชุดผ้าซิ่น เธอคือลูกสาวของย่าทวด เธอเคยถูกคัดเลือกให้เป็นหญิงสาวในพิธีกรรมนั้น แต่เธอสละชีวิตตัวเองก่อนที่พิธีจะเสร็จ จึงกลายเป็นวิญญาณที่เฝ้าต้นโพนั้นอยู่ แต่พลังของเธอกำลังจะอ่อนแรง รอผู้ที่จะมาสืบทอดทายาทและถาเป็นเป้าหมายของเธอ ที่จะสืบทายาทต่อไป